ให้ดูบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นนะครับฝนตก หนักๆแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับช่วงเช้านะวันนี้ ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกาเศษๆก็ยังตกอยู่นะฮะ นี่แหละครับ ตอนนี้นกไม่มีที่จะอยู่แล้วครับ ฝนยังตกหนักอยู่นะครับขอนแก่นพื้นที่ตำบลศิลาตำบลในเมือง แล้วก็ในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้คาดว่าน้ำ บนถนนที่ขอนแก่นน่าจะ สูงนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสสัก ช่วงสายๆวันนี้น่าจะ ไปถ่ายทำ น้ำในตัวเมืองมาให้ดูนะครับของจังหวัดขอนแก่นครับ ฝนยังคงตกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับหนักมากแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยก็ตกมาปริมาณแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ปริมาณฝนก็ยังคงตกอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆนะครับ